เอาละค่ะข่าวแรกของเรานะคะจะพามาดูหนุ่มน้อยนะคะ
อืม
ที่ว่าตอนนี้นะคะก็มีบทบาทใหม่นะคะนั่นคือการเป็นนักแสดงนั่นก็คือน้องแจ็คกี้จักรินนั่นเองค่ะ
อืม
หลายคนคงคุ้นกับบทบาทการเป็นนักร้องนะคะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยค่ะ
อืม
น้องเขามาเล่นหนังแล้วค่ะ ชื่อเรื่องว่าพนอค่ะ ซึ่งน้องแจ็คกี้ก็บอกว่าตื่นเต้นมากแล้วก็ดีใจมากแล้วครั้งนี้ค่ะ
อืม
FC ก็จะได้เห็นเขากับลุคใหม่ด้วย
ค่ะ โอ
และที่สำคัญตอนนี้นะคะแจ็คกี้ก็เป็นบอสเรียบร้อยแล้ว
้ ค่ะ
เป็นหนึ่งในผู้บริหารนะคะเปิดบริษัทของตัวเองค่ะ
อ่า โอ
เป็น CEO ค่ะ
้
ชื่อบริษัทว่า OTH Entertainment นั่นเองนะคะ ซึ่งก็ท้าทายความสามารถน้องแจ็คกี้จริงๆ จะเป็นยังไงนะคะ ไปฟังทั้งหมดเลยค่ะ
ก็ภาพยนตร์เรื่องแรกในชีวิตเนาะพนอก็ ตื่นเต้นมากๆแล้วก็เหมือนดีใจมากๆเพราะว่า เราได้ เรียกว่าอะไรอะ ได้รู้ชื่อเสียงของจักรวาลลองของอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ตื่นเต้นมากๆครับ
แต่หนูไปดูตัวอย่างมาใช่ไหมดูละคร
ใช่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 ดูลองของภาคหนึ่งอะไรเงี้ยครับก็น่ากลัว
ลองของมาแล้วใช่ไหม
น่ากลัวเลย
ใช่
อืม
ตั้งก็แต่รับครับผมก็ท้าทายไงท้าทายเป็นแบบบทบาทใหม่ๆอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นเหมือนแบบว่า <clears throat> บทบาทการแสดงที่ค่อนข้าง อ่า ผมบอกไม่ได้อะแต่ว่าท้าทายจริงๆอยากให้ทุกคนติดตามครับ
จะได้เห็นน้องแจ็คทำอะไรใหม่ๆเยอะเลยในเรื่องนี้
ใช่ครับ
อืม
บอกแอบบอกได้ว่ามีการเปลี่ยนลุคอะไรเงี้ย
อุ้ยเหรอไม่ใช่ห่ล่อๆอย่างนี้เหรอ
ใช ก็
หรือหล่อกว่านี้
ไม่ใช่แจ็คกี้แน่นอนครับผมแต่ว่าอยากให้ติดตามว่าใครคือพนอ
เออ
ใช่ครับ ก็ มีตอนเด็กๆอะไรเงี้ยแบบเห็นเงาคนเดินผ่านตรงประตูหรือว่าแบบ ไฟดับได้ยินเสียงแปลกๆอะไรเงี้ยก็มีบ้างแต่ว่าแบบเออเราก็ ไหว้ตลอดนะ
อืม
<laughs> ใช่ ก็อย่าทำอะไรผมเลยครับอย่าทำอะไรผมเลย
เออ <laughs> เขาเชื่อเราไหมเขาเชื่อนะ
ก็ ไม่รู้แต่พูดไปก่อน
เออพูดไปก่อนอย่างพวกเรา
ใช่ไม่ค่อยเป็นนะปกติเหนื่อยแล้วก็หลับเลย
หลับเลยไม่รู้เลยคุณผีมาสะกิดแล้วสะกิดอีกไม่รู้
<laughs> ใช่ ใช่
เออท้อแล้ว
ท้อแล้ว
เออ
ถามว่ารู้สึกยังไงบ้างก็ ตื่นเต้นแล้วก็
อืม
ท้าทายกับตัวเองมากๆเลยเพราะว่าเหมือนเราต้อง เริ่มต้นใหม่ใช่หลายๆอย่างต้องแบบเรียนรู้เองแล้วก็เจ็บเองอะไรเงี้ย
เจ็บเองด้วย
ใช่ใช่ใช่
มันต่างจาก part ความเป็นแบบแจ็คกี้ของเราแบบแค่ไหนอะ
ต่างแค่ไหนเหรอ
การเป็นแบบเออซีอีโออะไรอย่างเงี้ย
ต่างตรงที่ว่าเราจะต้อง ใส่ใจในรายละเอียดกับทุกๆอย่างที่ทำออกมาอะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนด้วยความที่เราเป็นคนแบบลงทุนเองด้วยอะไรเงี้ยครับใช่ก็ต้องแบบให้เวลากับมันค่อนข้างเยอะแล้วก็ต้องศึกษางานพวกนี้มากขึ้นเยอะเลยครับการวางแผนการทำงานแหละครับเรื่องแบบเรื่องคนเรื่องทีมงานอะไรเงี้ยครับใช่
เราต้องสู้เองเลย
ก็ต้องสู้เองครับ ใช่แบบเว็บไซต์อย่างเงี้ยผมก็ทำเอง
หรอ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้คือทำทุกอย่างในแบบว่าหน้าที่ในบริษัทเลยเหรอ
ความจริงก็ ค่อนข้างทุกอย่างนะครับเพราะว่าเหมือนทุกอย่างมันก็ต้องพิสูจผ่านผมก่อนอะไรเงี้ยใช่
อือหือ
แหมเอาใจช่วยนะคะ ทุกบทบาทเลย แต่ว่าเด็กๆสมัยนี้เขาเป็นแบบ
ใช่ค่ะ
CEO กันแบบเร็วนะแม่เนาะ
เร็วมากแล้วก็แบบรวยเร็วมากแล้วก็แบบว่าเป็นผู้บริหารเร็วมากเลยค่ะอ่า
ค่ะ จริง ถูกต้อง